อันเป็น
ไปไหน ให้กาแฟกินก่อนให้ซิไปจองก่อนเด้อ
ถ้าแม่ไม่พูดถ้าแม่ไม่พูดว่าไม่มีกระเทียมอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้อยู่ดี
แม่เปิดโทรศัพท์ทำไม
โคมไฟนะ
จะได้ส่งแบบวอร์ม
ร้านไหนบ้าง
นี่ไงน้ำตกถ่ายสิ
โอเค
ข้ามตัว
ถ้ามีทางอยู่เราก็ไปก่อน เห็นแท้ๆว่ะ
ทำไมมันโต๊ะมันเอียง
นี่ก็มีปากกัน
ฟังได้เลย
กินเลยใช่ไหม
ใช่
หาพ่อจะกินหน่อยเด้อ ถ่ายวิดีโอ ไปเราคุ้มค่ามากเลย
ก็เป็นรุ่นของ
แคมปิ้ง บ้านอยู่ไกลเลย อืม งัดได้ งัดได้ ได้